สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำเมนู สปาเกตตี้อีสานนะจ๊ะ มีพริก กระเทียมนะจ๊ะ แครอท หอมหัวใหญ่ ต้นหอม แล้วก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็ใบโหระพา ผัดกระเทียมก่อนนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ซอสหน่อย ชื่อ แล้วแต่ชอบ ชิมหน่อยนะ ชิมนิดนึง ว้าวนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า โอ้ ว้าว